ตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับเข้าวงมา กุมารจากร้านอาหารแฟมิลี่โอ้โห ลูกนี้ดูว่าผมไม้เมื่อกี้เนี่ยประธานหนูได้แต้มครับไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ ลูกนี้เข้าวงมา
ทีมของผู้บ่าวบ้านนอกสามมาแล้วบ่
โอ้โหแจ็คแม่กลองครับมือขึ้นของประธานหนูทีมจากประเทศไทยขึ้นมาคุมโซนใบแรกได้ดีเลยทีเดียวฮะ
เอามาก็มาแจ้งกรรมการเลยด้วย หรือว่าลงเดินแข่งขันเลยก็ได้นะ อาทิตย์ของผู้บ่าวบ้านนอกสาม
เอาครับเรามาดูครับผมผู้เล่นจากสปปลาวฮะ ทางด้านทีมของร้านอาหารแฟมิลี่ครับผมนะ โซล่าครับมือขึ้นของร้านอาหารแฟมิลี่ทีมจากสปปลาวลูกนี้เข้าวงมา จบครับตึบแล้วลูกนี้โอ้โหยังอยู่ในโซนที่ มีไหลนิดนึงฮะตีได้ครับผมโซนแบบนี้ ตีได้ครับโซนแบบนี้ฮะ เอาครับเรามาดูครับกุมารลูกนี้ ตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสองครับเข้าวงมา กุมารจากร้านอาหารแฟมิลี่โอ้โห ลูกนี้ซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้าลูกสกรูม้วนแบ็คไปครับประมาณเมตรกว่าๆโอ้โห ย้อยลอยแบ็คครับผมลูกนี้กุมารจากสปปลาวฮะเก็บไปสองแต้มในสนามครับผม เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ แจ็คแม่กองมือขึ้นของประธานหนูทีมจากประเทศไทยตึบลูกนี้ drop ขึ้นมาหลุดโซนบานเลยฮะ
เพื่อตั้งประคันสาม
โอ้โหหลุดโซนไปเยอะเลยครับใบนี้แล้วน่าจะเสียสองแต้มไม่
สิบสองเนี่ย
น่าจะเสียหนึ่งหรือสองนะไม่มั่นใจนะครับผมนะ
ตั้งสาม
เสียให้กับทีมของร้านอาหารแฟมิลี่จากสปปลาวอยู่ฮะ เอาครับใบสุดท้ายครับของแจ็คแม่กอง ลูกนี้เข้าวงมา drop ขึ้นมาครับ ลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มให้กับทีมประธานหนูไปได้ครับทางด้านแจ็คแม่กองครับผมใบนี้ เรามาดูครับผมทีมจากสปปลาวครับร้านอาหารแฟมิลี่ครับส่งกุมารครับผม มือตีไปตีอีกหนึ่งใบอีกแล้วครับใบเมื่อกี้เนี่ยซัดเต็มใบลูกสกรูแบ็กมาเก็บสองใบนี้จะตีโดนหรือเปล่าครับเข้ามา ลูกนี้กุมารจากสปปลาวลูกนี้ต่ำไปหน่อยฮะโอ้โห ใบแรกตีดีฮะใบที่สองลายตรงดีแล้วครับผมแต่ต่ำไปนิดนึงนะ อือหือ พอตีต่ำปุ๊บ สวัสดีแล้วพี่สวัสดีแล้ว
เดือนที่สาม เนาะ
พอตีต่ำปุ๊บครับลูกนี้นี่ส่งมือขึ้นไปขึ้นคุมโซนก่อนเลยฮะ
อาเชิญเลย ห้างไข่คำบุญทวี
แล้วครับลูกนี้เข้าลงมา
พบกับ สดนาไซทอง
จบมา ลูกนี้ ยังไม่เปลี่ยนนะผมโอ้โหแต่ว่าถือว่าคุมโซนอยู่ ในโซนที่ก็
เอ็ด
มันก็ยังห่างอยู่นะทุกคน
สวัสดี
กับสวัสดีทั้งเก้าร้อยกว่าคนด้วยฮะ
สวัสดี เลือดแปด
เอาครับเรามาดูครับลูกนี้เข้ามา กุมารลูกนี้ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดโอ้โห คาบหาแก่นด้วยครับผมใบนี้กุมารจากสปปลาวครับ ย้อยลอยมาแล้วซัดเต็มหน้าเข้าหาแก่นแล้วติดเลยครับผมใบนี้ลากแก่นกระชากขึ้นไปข้างบนด้วย
มาหรือเปล่าเนี่ยตัวแทนของร้านขายคำบุญทวี
น่าจะได้ น่าจะได้
นะ
หนึ่งแต้มในสนามหรือสองฮะ
เออมีเรื่องลงเลยนะ ลงแข่งขันเลย
สามด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับมิวจันทบุรีไม่สนใจลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วลูกนี้ตีเลยไปนิดหนึ่งฮะ น่าจะได้สามแต้มอยู่ครับทางด้านร้านอาหารแฟมิลี่จากสปปลาว
เออเดือนสิบเอ็ดไปหุ่นละนะ อันนี้สี่ใคร
เอาครับเรามาดูว่าผมมิวจันทบุรีฮะผู้เล่นจากประเทศไทยนะครับ เล่นให้กับทีมประธานหนูนะครับวันนี้ลูกนี้เข้าวงมา ในสนามยังเสียสามแต้มอยู่แต่จะเข้าเปลี่ยนลูกนี้ค่อนข้างยากเลยจะต้องส่งมิวจันทบุรีไปตีก่อนโอ้โหใบนี้ฮะ
สลัดแบบนี้
เปิดมือมาร้อยมาเจาะหัวแล้วลูกนี้ เด้งออกไปครับผมโอ้โหอ่าครับถือว่าตีได้ดีครับผมมิวจันทบุรีครับผู้เล่นของประธานหนูฮะ ดูภาพช้าครับยกขึ้นมาแล้วเจาะกลางกระบาลเลยฮะ ในสนามต้องวัดก่อนนะผมว่าลูกนี้ใครได้นะเพราะมันค่อนข้างที่จะสูสีมากเลยฮะ อือหือ เอาครับเรามาดูครับตีเปลี่ยนไปครับทางด้านทีมของประธานหนู โอ้โหตีคาบแก่นไปนี่ทำให้ต้องวัดเลยนะฮะ เอาครับทีมของประธานหนูได้หนึ่งแต้มในสนามครับทางด้านทีมของจากสปปลาวครับผมร้านอาหารแฟมิลี่ โซล่ามือขึ้นคนนี้จบขึ้นมาตึบแล้วเกือบติดแก่นโอ้โหถือว่าขึ้นคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวฮะ เอาครับทางด้านทีมของประธานหนูนี่เหลือลูกในมือฮะ อีกหนึ่งใบอยู่ที่มิวจันทบุรีครับผมนะ ลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองฮะเข้าวงมาสกอร์สามต่อสาม ยกขึ้นมาแล้วตีโดนขยายโซนไปชิงติดโอ้โห
เป็นสาว
ขอโทษเลยครับมิวจันทบุรีดูครับยกขึ้นมาครับ
ข้าลงให้
ปากปากโอ้โหตีติดครับหนึ่งสอง
ตัว
สามแต้มสี่แต้มหรือเปล่าเดี๋ยวต้องนับก่อนนะ เดี๋ยวครับกี่แต้มครับเนี่ย
ส่วนที่มาสมัครเพิ่มอีก
โอ้จำลูกผิดหมดแล้วครับกี่แต้มไม่รู้ครับเดี๋ยวดูก่อน
สี่ภาคส่วนนี้หรือ สี่ทีม มี
โอ้โหชิ่งมาใบนี้นี่ได้สองแต้มเลยฮะ
ทีมหำน้อย
หรือแต้มเดียวฮะ
ทีมเอสที่สถาบันการเงินจุลภาค
ได้แค่แต้มเดียวทุกคน โอ้โหจำลูกผิดนะครับ
และทีมบ้านปักกะยูนะจังไรกาเกีย
ได้แค่แต้มเดียวได้แค่แต้มเดียวนะครับทางด้านทีมของประธานหนู
มาจับฉลาก